โอเค ข้อที่ 71 นะครับ เลข 2 จำนวนคูณกันได้ 112 ถ้าหรมของ ทั้งสองนั่นน่ะคือ 7 ครนคือเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ easy เหมือนกันครับ ทำมาบ่อยแล้วก็คือตัวเลขคูณกันฮะ a คูณ b ครับ เท่ากับครนคูณหรมนะครับ ครนคือเอา a คูณ b กันได้ 112 ครับครนคือ 7หรมคือ 7 ครนคือเท่าไหร่ไม่รู้ครนนะงั้นก็ย้าย 7 ไปหารครับ 7 อะไรได้ 112 ข้อนี้ก็ตอบ7คูณ16ฮะ ตอบแล้วตอบข้อที่ 1 นะครับ ต่อไปข้อ 72 ครับ มีเชือกอยู่ 3 เส้นยาวเส้นละเท่านี้เลย ถ้าแบ่งเป็นเส้นสั้นๆให้เท่ากัน ข้อนี้ติ๊งทันทีในหัวนะครับ ต้องตอบว่าหรมนะครับอ่ะ ขอย้อนก่อนทำสูตรคูณหรือยังก่อนจะเรียนตอนนี้ ถ้ายังให้ stop ทำก่อน จับเวลาเองก่อน แล้วค่อยมาเรียนต่อนะครับ ซึ่งแต่ละตอนไม่ยาวมากหรอกลูก เพราะว่า ครูจะปรับเวลาให้น้อยลงนะ เพราะว่า มันจะได้ไม่เครียดนะ เรียนครั้งนี้มันจะเครียดนะครับ โอเคฮะ ข้อนี้ โดยได้เชือกแต่ละเส้นยาวเท่าไหร่ ข้อนี้ก็ตั้งฮะ 16 24 และ 32 เอาแบบไม่ตั้งได้ไหมครูเอาขอแบบสูตรลัดฮะ ไล่ครับ 1มันหารทุกตัวได้อยู่แล้วไม่ต้องทำก็ได้ 2 หารลงหมดไหมหารลงฮะ 4 หารลงหมดไหมหารลงครับ 8 หารลงหมดไหมหารลงครับ ดังนั้นข้อนี้ตอบ 8 เนาะ เพราะเขาต้องการให้ได้เชือกยาวที่สุดนะครับ ยาวที่สุด จริงๆมันก็หารลงทั้งหมดครับ แต่ว่าเชือกยาวที่สุดก็ต้องตอบ 8 นะครับ ทีนี้ข้อ 73ฮะ หลอดไฟ 5 หลอดมีไฟกระพริบ เป็นไฟกระพริบหมดเลย ถ้าทั้ง 5 หลอดใช้เวลากระพริบปั๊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 บตามเวลาดังนี้ กระพริบครั้งแรกพร้อมกันและพร้อมกันอีกครั้งนานเท่าไหร่ การพร้อมกันอีกครั้งหรือการเจอกันอีกครั้ง การเจอกันจะต้องเป็นการหาคอรนอนะครับ ข้อ 2 3 4 5 6 คอรนอของมันก็คือเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้ก็ต้องหาคอรนอออกมานะครับ เอา 2 หารนะ 2 เหลือ 1 เหลือ 3 เหลือ 2 เหลือ 5 เหลือ 3 เอา 3 หารฮะ ก็จะเหลือ 1 1 2 5 1ไม่ต้องหารต่อแล้วครับ เพราะว่า 2 กับ 5 เป็นเลขจำนวนเฉพาะแล้ว ข้อนี้ก็เป็น2คูณ3เป็น 6 6คูณ10 ก็ได้เป็น 60 60 ก็คือตอบ 1 นาทีนะครับ เพราะว่า 1 นาทีมี 60 วินะครับ ข้อนี้จะเจอกันที่ 1 นาทีนะ 2 3 4 5 6 นะครับ ถูกไหมโอเค หาร 6 ลงทุกตัวนะ หาร 60 ลงทุกตัวนะครับ ดังนั้นมาเจอกันครั้งแรกที่ 60 ข้อที่ 74 ครับระฆัง 3 ใบตีทุก 10 15 25 นะครับ จะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่จึงตีกันอีกทีครั้งหนึ่งนะครับ ข้อสอบยอดฮิตอีกแล้วอันเนี้ย จัดการฮะ 10 15 25 เจอกันครั้งแรกก็ตีไป 50 ไม่ลง 75 ไม่ลง น่าจะเจอกันที่ 150 นะครับ ถ้าเป็นครูเดานะ 150 นาทีนะครับ 150 นาที ทำไมครูถึงรู้ว่าเป็น150นาทีครับเพราะครู จะตีอย่างนี้ลูก15 15แล้วก็25นะครับครูคิดในใจได้ไงคูณแม่15คูณแม่25ได้แต่เด็กไม่ได้เด็กๆเอางี้ฮะ2 5 3 5ทีนี้2 3 5เป็นเลขจำนวนเฉพาะหมดแล้วนะครับเด็กๆก็ไม่ต้องหารต่อนะครับข้อนี้หารเป็นคอรนอครับ5 2เป็น10 10คูณ3เป็น30 30คูณ5เป็น150ตอบไปที่150นาทีนะครับ ทีนี้คำถามลูกหนูรู้จักไหมคำว่า2 1ส่วน2หมายความว่าอะไร2บวกกับ1ส่วน2นะลูกมันมีความหมายแบบนี้หมายความว่า2ชั่วโมงเต็มๆบวกกับอีกครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมงมีค่าเท่ากับ30นาทีนะ นะครับอันนี้2ชั่วโมงมีค่า120นาทีครับก็จะตอบแบบนี้ได้150นาทีเหมือนกัน นะครับดังนั้นข้อนี้ก็ถูกข้อนี้ก็ถูกนะครับไม่มีผิดนะครับดังนั้นข้อนี้ตอบได้2ข้อเพราะมันเป็น150นาทีทั้ง2อันนะครับ ตอบได้2ข้อเด้อ ข้อ75ครับผลคูณของหรมของตัวเลข2ชุดต่อไปนี้มีค่าเท่าไหร่คือหาหรมทั้ง2ตัวนี้ครับตัวเลขที่หารได้มากที่สุดถ้าเป็นครูเดาคือครูเดาเลข5ถ้าไม่ถึงเดาเลข5ครับเพราะว่า เลข5เนี่ยมันสามารถหาร20หาร80หาร125ได้นะครับแต่ว่าเลข10มันหาร125ไม่ลงนะครับเลข15ก็จะหาร20ไม่ลงนะครับดังนั้นครูก็ standard เป็นเลข5ก่อนนะครับไปดู68กับ212ครับ68กับ212นะลูก212นะครับหาหรมเอา2หารก็จะเหลืออยู่ที่34แล้วก็106นะครับแล้วก็เอาตัวนี้หาร2หารได้อีกก็เหลือ17แล้วก็53นะครับ17เป็นจำนวนเฉพาะนะครับหารต่อไม่ได้ดังนั้นหรมตัวนี้คือเท่ากับ4หรมตัวแรกคือ5นะครับเขาบอกว่าเอาผลคูณของหรม2อันมาคูณกันก็จะได้คำตอบเป็น20ต่อไป76ครับกขคงวิ่งรอบสนามรอบวงกลมซึ่งมีเส้นรอบวงยาวเท่ากับ240เมตรโดยความเร็วเท่ากับ15 10 12และ8เมตรต่อวินะครับ1วิจะวิ่งได้เท่านี้นะครับ และเขาบอกว่ามาเจอกันอีกครั้งพร้อมกันอีกครั้งคือต้องเวลาเท่ากันเจอกันอีกครั้งพร้อมกันอีกครั้งนะครับในเกี่ยวข้องกับความเร็วมันจะต้องเป็น เวลาเท่ากันนะครับไม่ใช่ระยะทางเท่ากันนะลูกนะครับเพราะว่าคนเราวิ่งไม่เท่ากันเนาะจะเอาระยะทางมาเท่ากันเงี้ยเวลาต้องไม่เท่ากันแต่ถ้าเราจะมาพบกันนะครับเรามาพบกันเกี่ยวข้องกับการวิ่งวิ่งพบกันวิ่งเจอกัน ข้อนี้จะต้องใช้เป็น เรื่องเวลาเท่ากันนะครับข้อนี้มาจัดการครับเวลาเท่ากันนะมาดูฮะข้อแรกเขาบอกว่าวิ่งได้15 12 10แล้วก็8หาคอรนอที่จะมาเจอกันครับ มาดูที่ นะครับมาดูครับ มาจัดนะฮะข้อนี้เอา2หารก่อนก็ได้เอา2หารก็จะเหลือเป็น15เป็น6เป็น5เป็น4เอา3หาร ก็เหลือ5เหลือ2เหลือ5เหลือ4เอา5หารก็เหลือเป็น1เป็น2เป็น1เป็น4เอา2หารก็จะเหลือ1 1 1 2นะครับข้อนี้ก็ไม่ต้องอันนั้นต่อแล้วนะครับเพราะสุดแล้วก็กลายเป็น2 3 6 6 5 30 32เป็น60 62เป็น120 120ครูคูณเลขถูกไหม ถ้าเป็นแบบนี้มันจะได้ระยะทางที่เจอกัน คือ120ครูรู้สึกว่าครูจะทำผิดครูอ่านโจทย์ไม่เคลียร์แน่นอน การเจอกันอีกครั้งจะต้องใช้เป็นเวลา ที่พร้อมกัน แต่เขาบอกว่า จุดเริ่มต้นพร้อมกันอีกครั้งหมายความว่าแบบนี้ลูก ถ้าเส้นรอบวงมันยาว240คนแรกนะครับจะต้องใช้เวลาวิ่ง240เนี่ย เท่ากับ16วินาทีเพราะว่า1วิเขาวิ่งได้15ไง16วิก็จะวิ่งได้240พอดี คนที่2ก็จะใช้เวลาทั้งสิ้น24วิคนที่3จะใช้20วิคนที่4จะใช้30วิตามความเร็วที่เขาวิ่งนะครับต่อ1รอบ เช่นนายกเนี่ยวิ่ง16วิได้รอบหนึ่งนายขอวิ่ง24วิได้รอบหนึ่งนายคอวิ่ง20วิได้รอบหนึ่งนายกวิ่ง30วิได้รอบหนึ่งเขาอยากจะรู้ว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเขาจะมาเจอกันที่ไหนมันประมาณว่าจำนวนรอบอะลูกประมาณตัวเนี้ยจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเมื่อไหร่นะครับที่คิดรอบแรกก็คือผิด นะครับคิดรอบแรกก็คือผิดมันจะเป็นของการคิดอีกโจทย์ข้อหนึ่งที่เราเคยทำผ่านมาก็จะมีการสับสนในเรื่องของตัวนี้มันจะมีฟิสิกส์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยในเรื่องของความเร็วและระยะทางดังนั้นข้อนี้ครับเขาบอกว่าต้องการจุดเริ่มต้นกี่ครั้งเราก็ต้องหาว่าการวิ่งมาจุดเริ่มต้นครั้งหนึ่งใช้เวลาเท่าไหร่ นะเรียงเป็นรายคนไปแล้วก็หาว่า ไอ้16 24 20 30เนี่ยจะมาเจอกันอีกครั้งเมื่อไหร่นะครับโดยการหาหรมให้เขานะครับหาหรมให้10หาครนให้16 24 20แล้วก็30นะครับ เอา2หารก่อนก็จะ8 12 10 15แล้วก็ครนหารต่ออีกได้เป็น2 4 6 5 15เอา2หารเอา3เอา2หารก็ได้2 3 5 15แล้วก็5หาร ก็จะเหลือเท่ากับ2 3 1 3เอา3หาร ก็จะเหลือ2 1 1 1เราจะหารไปจนกว่าจะเป็นเลขจำนวนเฉพาะแค่ตัวเดียวนะครับอยู่ในด้านใต้หรือ2ตัวที่มันไม่สามารถหารลงได้อีกแล้วนะครับดังนั้นครนของข้อนี้ก็จะคือ4 8 40 240 480นะครับข้อนี้ก็จะตอบไปอยู่ที่480วินะครับ1วิคือ60 1นาทีคือ60วิดังนั้น480ก็จะคิดเป็น6 8 48นะครับ4 2 8เอ้ยเดี๋ยว4 8 40 120 240ไว้ครูคูณเลขผิดนะครับข้อนี้มันจะเป็น240นะเพราะว่านาทีมันเกิน240ก็คิดเป็น4นาทีนะครับข้อนี้ก็จะตอบไปที่4นาทีเนาะข้อสอบเตรียมทหารมันยากอยู่แล้วนะครับก็คือมันจะประยุกต์หลายอย่างดังนั้นฝากเด็กๆคิดข้อนี้นะครับมันอาจจะงงๆด้วยเด็กๆก็พยายามรีกลับหรือไม่ก็กลับไปดูของตอนเดิมนะที่มันเคยมีข้อแบบนี้มาข้อหนึ่งนะครับแล้วก็ไปเปรียบเทียบความแตกต่างนะถ้าเด็กๆทำแล้วเด็กๆเขียน วิธีทำหรือว่าเขียนโจทย์ที่เปรียบเทียบความแตกต่างมาให้ครูดูนะครูจะได้เช็คให้นะครับ ดังนั้น คลิปวิดีโอสอนเหมือนกัน แต่ว่าความเข้าใจอาจจะต่างกันอยู่ที่การใส่ใจด้วยนะครับ ดังนั้นจบตอนนี้ขอฝากไว้เรื่องใส่ใจให้เยอะครับ ผลตอบแทนมันสูงแน่นอนในการเรียนครั้งนี้นะ ฝากเด็กๆไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมก่อนที่จะไปตอนต่อไปเด็กๆก็เขียนสูตรคูณด้วยนะ เดี๋ยวครูจะให้การบ้านตอนต่อไปนะครับ ด้วยปากกาสีนี้ การบ้าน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 นะครับ เดี๋ยวไปเจอกันในตอนหน้านะครับ โอเค การบ้านทั้งหน้าเลย